พวกผมเฝ้าทวงถามหลายครั้งนะครับถึงนโยบายซึ่งท่านได้ให้คำมั่นสัญญากับพี่น้องประชาชนเอาไว้ค่าแรงขั้นต่ำสี่ร้อยเงินปริญญาตรี สองหมื่น อาชีวะ หนึ่งหมื่นแปดพัน เด็กจบใหม่เว้นภาษีบุคคลธรรมดาลด สิบเปอร์เซ็นต์ มารดาประชารัฐอะไรอีกเต็มไปหมดเลยครับเราทวงถามมาสามปีครับแต่วันนี้พวกผมดูในหนังสืองบประมาณเนี่ยไม่มีครับจึงมีข้อสรุปเดียวนั่นคือท่านจงใจโกหกต่อพี่น้องประชาชน
การกล่าวร้ายป้ายสีเนี่ยนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวท่าน
เสียดเสียดสีครับ
เอ่อท่านท่านประท้วงผิดข้อบังคับข้อไหนครับท่านต้องระบุข้อบังคับ
เสียดเสียดสีครับให้ร้ายป้ายสีท่านเปิดดูมันข้อไหนครับ จะกล่าวร้ายป้ายสีว่าพรรคพลังประชารัฐโกหกพี่น้องประชาชนย่อมเป็นไปไม่ได้ครับ
สี่ปีที่ผ่านมาเนี่ยพวกผมเฝ้าทวงถามหลายครั้งนะครับถึงนโยบายซึ่งท่านได้ให้คำมั่นสัญญากับพี่น้องประชาชนเอาไว้ค่าแรงขั้นต่ำสี่ร้อย เงินปริญญาตรี สองหมื่น อาชีวะ หนึ่งหมื่นแปดพัน เด็กจบใหม่เว้นภาษี นะครับบุคคลธรรมดาลด สิบเปอร์เซ็นต์ มารดาประชารัฐอะไรอีกเต็มไปหมดเลยครับเราทวงถามมาสามปีครับ แต่วันนี้ พวกผมดูในหนังสืองบประมาณเนี่ย ไม่มีครับ นี่เป็นงบประมาณปีสุดท้ายที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาจะทำส่งต่อสภาผู้แทนราษฎรชุดนี้ จึงมีข้อสรุปเดียว นั่นคือท่านจงใจโกหกต่อพี่น้องประชาชน ท่านประธานครับผมจะให้ดูรูปครับท่านจะมาอ้างว่าโอ้ไม่เกี่ยวกับผมนะเพราะว่าผมไม่ได้อยู่พรรคการเมืองหรืออะไรต่างๆเนี่ยไม่ได้ครับเพราะวันก่อนหน้าวันเลือกตั้งครับพลเอกประยุทธ์ขึ้นเวทีของพรรคการเมือง ผมขออนุญาตยกคำพูดของท่านนะครับ ท่านบอกนโยบายดีไหมนโยบายไหนๆก็ดีทั้งหมดแต่ต้องมาหาคนที่นำ และทำให้ได้ ท่านพูดถึงตัวเอง แต่มาวันนี้สี่ปีผ่านมา เกือบสี่ สามปีกว่าๆผ่านมาเอางบประมาณฉบับนี้เป็นฉบับสุดท้ายเข้ามาไม่มีงบประมาณที่ให้คำมั่นสัญญากับพี่พี่น้องประชาชนใดๆเอาไว้ สรุปว่าท่านโกหกเพื่อหวังคะแนนเสียงเท่านั้น นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นและยืนยันได้ ท่านครับไม่ต้องไปลบออกจากเว็บแล้วครับพวกนโยบงนโยบายอ่ะ พี่น้องประชาชนจำได้หมดครับ แต่ท่านครับ
ท่านประธานครับผมนิโรธสุนทรเลขาครับ ขออนุญาตประท้วงผู้ที่กำลังอภิปรายครับ ประเด็นที่หนึ่ง การอภิปรายไม่ได้อยู่ในเนื้อหาสาระของเรื่องงบประมาณ ประเด็นที่สอง กล่าวหาว่าพรรคพลังประชารัฐลบนโยบาย ที่หาเสียงซึ่งทางพรรคพลังประชารัฐไม่ได้ลบนโยบายเป็นเฟกนิวที่ลงไปใน Facebook ขณะนี้พรรคพลังประชารัฐกำลังจะดำเนินคดีกับผู้ที่ลงข่าว ในส่วนตรงนี้เป็นการกล่าวร้ายป้ายสี นะครับประเด็นที่สามนะครับ การกล่าวร้ายป้ายสีเนี่ยนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวท่าน
เสียดเสียดสีครับ
เอ่อท่านท่านประท้วง ผิดข้อบังคับข้อไหนครับท่านต้องระบุข้อบังคับ
เสียดเสียดสีครับ ให้ร้ายป้ายสี ท่านเปิดดูมันข้อไหนครับ
อ้าวท่านประท้วงให้เสร็จแล้วผมจะได้วินิจฉัย
ครับ ประการที่สามนะครับ การกล่าวหาว่าพรรคพลังประชารัฐโกหกพี่น้องประชาชนอย่างเช่นเรื่องมารดาประชารัฐ พรรคพลังประชารัฐ ในสถานการณ์ขณะที่หาเสียงในขณะนั้นดำเนินนโยบายออกมาเพื่อที่จะต้องการดูแลเด็กตั้งแต่แรกเกิด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวท่าน ท่านประท้วงผิดข้อบังคับข้อไหนท่านไม่ต้องชี้แจงยาวขนาดนั้นนะครับถ้าท่านจะชี้แจงยาวท่าน
ถ้าถ้าผมไม่ชี้แจงก็ไม่เห็นว่ามันผิดข้อบังคับข้อไหนนะครับ
ไม่ไม่ไม่ครับ คือคือท่านท่านค่อยใช้สิทธิพาดพิงได้ผมจะอนุญาตให้ท่านใช้สิทธิพาดพิงแล้วค่อยชี้แจง นะครับ
ท่านก็รู้ว่ามันหกสิบเก้าแง่แง่อยู่แล้ว
ท่าน ครับ เชิญท่านนั่งได้แล้วครับผมจะวินิจฉัย
ไม่ใช่ผมต้อง อธิบายท่านข้อสุดท้ายนี่ครับเพราะว่าการที่ชี้แจงว่าพรรคพลังประชารัฐเนี่ยไม่ทำตามนโยบายที่หาเสียง สถานการณ์ขณะที่หาเสียงปีนั้นนะปีหกหนึ่งนะครับหกหนึ่ง หกสองมีการเลือกตั้งพรรคพลังประชารัฐมีเจตนาที่จะดูแลเด็กตั้งแต่แรกเกิดขึ้นมาแต่เมื่อสถานการณ์มีการเลือกตั้งเสร็จพรรคพลังประชารัฐไม่ได้เป็นพรรคที่ดูแลกระทรวงนี้ จึงไม่ได้สามารถนำนโยบายนี้ขึ้นไปจะกล่าวร้ายป้ายสีว่าพรรคพลังประชารัฐโกหกพี่น้องประชาชนย่อมเป็นไปไม่ได้ครับ งั้นกราบเรียนท่านพิจารณานะครับว่าไม่ได้อยู่ในเนื้อหาสาระด้วยครับหกสิบเก้าแง่แง่ครับ
ครับผมผมขอวินิจฉัยอย่างนี้นะครับ ที่จริงท่านจุลพันธ์ท่านก็ เป็นการ พูดโยงถึงว่าการตั้งงบประมาณเนี่ย มันก็ควรจะตอบสนองนโยบายที่ประกาศเอาไว้ผมก็ฟังอยู่นะครับ ฉะนั้นถ้าหากว่า สิ่งที่ท่านจุลพันธ์พูด อาจจะไม่ตรงกับข้อเท็จจริงเนี่ย เดี๋ยวท่านใช้สิทธิพาดพิงชี้แจงได้นะครับ ท่านจุลพันธ์ก็
ขอบพระคุณครับท่านประธานครับจะได้ดำเนินการต่อนะครับ
ระมัดระวังนิดหนึ่งนะครับอย่าได้ให้กระทบกระเทือนถึงพรรคการเมืองอื่นนะครับครับครับขอบคุณครับเชิญเชิญอภิปรายต่อครับ
ผมผมผมเพื่อความด้วยความเคารพนะครับผมไม่ได้พูดคำว่าชื่อพรรคใดเลยนะครับ ผมพูดถึงงบประมาณที่ทางคอรอมอเสนอมาและปัญหาที่ผมมองไม่เห็นในสิ่งที่ท่านให้คำมั่นสัญญากับพี่น้องประชาชนเอาไว้นะครับ